อะไรพี่
พี่บอกเลยโต๊ะนั้นแจ่มมาก
ผมชนให้ได้ โต๊ะนั้นแจ่มนะ
โต๊ะนั้นแจ่มจัดมาไม่เคยผิดหวัง บอกเลยไอ้แจ๊สนี่เรื่องผู้หญิงไม่ธรรมดา
ขอให้บอกเลยอย่างที่สั่งเป๊ะ
มึงทำอะไร
อ้าว ก็พี่บอกให้โต๊ะนั้นแจ่มผมก็จัดมาให้ไม่ขอด้วย เอาไหมเก้าอี้แจ่มไหม เอาจัดให้ได้นะ
มึงให้กูไปรอยยิ้มหรือมึงเล่นโชว์ฟักแฟง มึงพูดใช่ไหมว่าวันใดถ้าเมียพี่ตายอ่ะ พี่จีบหนูแน่
เมียกูตายเลยเหรอ
ไอ้แจ๊สมึงไปเอาโต๊ะมาเพื่ออะไรเนี่ย
มึงอำกูปุ๊บแล้วมึงก็ให้กูเล่นเลย มึงนี่ตลกแปลกนะ เออที่นี่กูหน้าเหลอเจอเจอคนเดียว
ไม่ใช่เอาไปคืนเขาอีกเลน
ขอโทษด้วยนะครับ
เป็นไงเป็นไง
ขอโทษด้วยครับ
พี่รู้ว่าเองชอบ
ต่อโต๊ะนะครับ
เอ้ามันจะได้ทอดสะพาน ต่อโต๊ะไหม
น้องครับ
ฮะ
รังเกียจนะครับว่าจะขอต่อโต๊ะสักนิด
สงสัยคืนนี้ไอ้แจ๊สมีงานครับ
ขอบคุณครับ เรียบร้อย
ไม่เคยผิดหวัง
เรียบร้อย จบแล้วครับมุกต่อโต๊ะ